คุณแมสซี่
วับ
ถามว่าจะทำคลิป Backroom ถึงเลเวลเท่าไหร่ครับ
โอเค ก็ได้นะ
ส่วนตัวผมไม่ทำทุกเลเวลเลย
สอนทำตัวละครจิมมี่เมล่อน
ส่วนตัวผมก็
ในเมล่อนหน่อย
ทำ Backroom ถึงเลเวลไหน
เขาบอกว่าจะเอาไปยืมเล่นผมก็บอกว่าได้เลย
อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่า
โอเคเรามาทำตัวละครจิมมี่กัน
ก็ทำ ไปเรื่อยๆ ทำในต่างๆที่น่าสนใจ
จิมมี่
แต่ว่าถามว่าทำทุกเลเวลไหมก็คงไม่
ซึ่ง
ครับผม
ไม่ใช่ตรงนี้
ถ้าจะทำทุกเลเวลก็อาจจะเป็นแนวที่แบบว่า
มันก็ต้องเข้าไปใน
ทำ
แอปนี้เหมือนเดิม
เป็นหนึ่งคลิปอะแต่แบบ ตั้งแต่1ถึง
จะปั้นตัวละครจิมมี่
999
หัวต้องไม่เหมือนกับปกตินะสิ
หลังๆอาจารย์ก็จะพูดละเอียดขนาดนั้นได้ ถ้าจะทำก็คงเป็น
ปกติเป็น10ใช่ไหม
ทำทุกเลเวลนะ แต่ถ้าทำกันแบบละเอียดแบบที่ทำตอนเนี้ย
โอเค
ไม่ครบทุกเลเวลแน่นอนการันตีเลยว่าไม่ครบ
ให้ปรับยัง ตัวเองก็จำไม่ได้ น่าจะจับปรับมาเนี่ยแหละ
คุณจิรภา
ประมาณไหนนะ
อืม
13 กับ 10 หัวนะใช้ 13 กับ
แล้วคุณจิรภาแล้วกันนะเพราะว่า
10 แล้วก็ขีดอันนี้เข้าไป
อยากไปประเทศไหนมากที่สุดครับนอกจากประเทศไทย
นี่ แล้วก็ใส่นี่เข้าไปไม่ใช่
ประเทศที่อยากไปมากที่สุด
แบบนี้ไง
คือญี่ปุ่นครับอยากไปญี่ปุ่นมาก
แล้วก็เซฟ
อยากไป ดูวัฒนธรรม
ส่วนตัวของจิมมี่เหรอ
ก็ไปทานอาหารนะฮะดูที่นู่น
ตัวก็เหมือนปกตินั่นแหละ
เรื่องทางนั้น
ใช้ 8 กับ
เรื่องก็
9 9 9
ญี่ปุ่นครับแล้วก็อยากไปเกาหลีอีกรอบ
แต่ว่าไม่เหมือนกับเมล่อนปกติไม่ใช่ไม่เหมือนกับตัวละครปกติ
ด้วย อยากไปเกาหลี ก็
เราต้องทำแบบนี้ ให้มันเป็นขีดแบบนี้
ตอนที่แบบว่าเด็กๆก็ได้เสพบรรยากาศต่างๆอยากไปที่โลกนะ
แล้วก็กด เซฟ
ญี่ปุ่นเหมือนกัน
หลังจากนั้นก็
แต่ละคลิปใช้เวลานานเท่าไหร่ทดสอบ
ส่วนตัว ก็ทำแบบนี้
ก็
แค่เพิ่มอันนี้เข้ามา
5 เคยเสียเงินมากที่สุดกับอะไร
และก็ เซฟ แล้วก็ต่อไป
ถ้าเสียเงินมากที่สุด ตอนนี้มากที่สุดก็มา
เป็น ส่วนตัวล่างก็เป็นแบบนี้
ซื้อ ของทางโต๊ะ ของโต๊ะ
ก็แค่เอาอันนี้ขีดข้างล่างเฉยๆ
เป็นเสร็จแล้วประมาณ5-6
โอ้โห
น่าจะเป็น
มาเต็มๆเลยในคลิป
เงิน ก้อนที่จ่ายเยอะที่สุดเท่าที่เคยจ่ายมา
โอเคส่วนแขน เหมือนเดิมนะ เป็น8 กับ 13
เป็นไปบ้างแล้วก็โอเคครับ
แต่ว่าแขนของจิมมี่นะจะไม่เหมือนของคนอื่น ของจิมมี่จะเหมือนกัน
อืมใช่ผมชอบกินซูชิมาก
แบบ ประมาณนี้
ดีครับทำบันนี่
นี่ แบบขีดล่างออกมาแบบนี้
เลเวลฟันเลเวลฟันผมมีอยู่แค่
มีคนบอกว่าให้ทำตัวละครหน่อยเอาก็บอกไปตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปแล้วไม่ใช่หรอ
คือตอนเนี้ย มันมีเลเวลฟันที่เปลี่ยนเวอร์ชันมาเรื่อยๆ เวอร์ชันที่เขาแบบเขีย
โอเค
นใหม่ขึ้นมาคือตอนเนี้ยพวกเลเวลฟัน
ต่อไปก็
เวอร์ชัน
นี่8 กับ 14 แล้วก็ทำแบบนี้
แบบ
แบบรีบๆอ่ะรีบๆจิมมี่จะเป็นคนผอมๆหน่อย
เลเวลฟัน
กินที่จริงกินข้าวนะ แต่แขนกับขามันเป็นอะไรไม่รู้มันเลยผอม ประวัติย่อ ขณะคนสร้างก็หาข้อมูลไม่ได้ นี่มัน โง่ชิบหาย แล้วก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะ ตรงส่วนขา แล้วก็เซฟ ให้ทำคล้ายๆกับในคลิปอันนั้นอะคลิปทำตัวละครเลย แต่ว่าเปลี่ยนแค่ ขนาดกับดีไซน์นิดหน่อย ขนาดส่วนหัวก็จะเปลี่ยน ดีไซน์ตรงส่วนแขนก็จะเปลี่ยน ตรงดีไซน์ส่วนตัวก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน เท้าก็เปลี่ยนเหมือนกัน แต่จำหน้าตาเท้าไม่ได้ นี่ ให้ทำอันนี้ลงมาเมื่อกี้เลย ก็ ใครที่อยาก ทำจิมมี่ให้มันง่ายแบบ ไม่ต้องทำเร็วๆแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ไปดูคลิปที่แล้วด้วย แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับคลิปนี้นะ คลิปนี้แค่จะเปลี่ยนแค่รูปร่างเฉยๆ กับขนาด นิดนึงแค่ส่วนหัว แล้วก็ตรงส่วนเท้าก็เหมือนเดิมนะ12 กับ 8 ใครที่ ยังไม่ได้ดูคลิปสอนทำตัวละครเมล่อนแบบปกติก็ไปดูได้ จากส่วนตัวบนถึง ส่วนเท้านี่คือทำปกติ แบบไม่ใช่ทำปกติ หมายถึงขนาดปกติ นี่ส่วนเท้าก็จะประมาณนี้เลย ใหญ่นะเนี่ยของจิมมี่ โอเค ลองไปในเมล่อนกันเลยดีกว่า คลิปนี้ก็จะเร็วหน่อยเพราะว่า ไฟล์อัดมันเริ่มเหลือน้อย เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ข้อมูล ไปล้างข้อมูล หลังจากจบคลิปนี้ต้องไปล้างข้อมูลแล้ว แค่ไฟล์เกมมันก็ขนาดนี้แล้ว ไฟล์รูปภาพมันเยอะมาก ต้องไปล้างข้อมูลหน่อย โอ๊ยแหลก ไม่ใช่ตรงนี้ โอ้ย ไอไปกดที่หมดเหมือนเดิมนะ หมดเหมือนเดิม นี่ก็จิมมี่ล่าสุดใช่ไหม ก็กดที่ continue แล้วก็กดที่ตัวละครไหนก็ได้ แต่ผมจะเลือกตัว เมล่อนแล้วกัน แล้วก็ใส่ชื่อลงไป ชื่ออะไรก็ได้นะ แต่แค่ตัวละครจิมมี่เฉยๆ สำหรับใครที่อยากเอาไปอ่ะ เอาไป ชื่อจิมมี่ก็จะเป็นตัว J ตัว I ตัว M M แล้วก็ Y อันนี้เขียนเป็นจิมมี่2แล้วกัน เพราะจิมมี่มี2คน จิมมี่คนที่2จิมมี่2โอ้เราเอาตัวมาสมที่เกียไว้ โอเค คลิปนี้ก็จะไปเร็วๆหน่อยนะ โว้ทำไมจิมมี่หน้ามันเป็นแบบนั้นเหรอ หน้ามันยืด แล้วกดมาที่โล นี่ถ้าใครอยากเอาแบบ ตรงเนี้ยถ้าใครอยากใส่ตรงเนี้ย ไปดูคลิปเก่าได้เลย ว้าวโม่สมองเป็นอะไรเนี่ย สมองเริ่มบิดเบือนแล้ว โอเค ไม่จิมมี่ตัวทำไมมันแปลกขนาดนี้เนี่ย ว่า อันนี้ก็จิมมี่อันที่2นะ ถ้าใครอยาก หมายถึงตรงเนี้ยมันแปลกๆอ่ะ สร้างใหม่ดีไหมเนี่ย โอเค สงสัยต้องกลับมาสร้างใหม่แหละ เพราะว่ามันแปลกๆ ต้องทำแบบนี้ เป็นจิมมี่จริงๆต้องทำแบบนี้ แล้วก็มีแบบนี้ผิดนิดนึง ส่วนที่เหลือก็เป็นสีขาวหมด เช็ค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 เปล่าเปล่า แล้วก็ใส่ลูกตาแบบนี้สี่เหลี่ยม โอเค เซฟ กลับไปที่เกมกัน คือมีขี้เกียจอะ งั้น โอ้ หน้าตาเหมือนตัวต้นฉบับนะเนี่ย งั้นไปตอนเสร็จแล้วละกัน ขี้เกียจ ก็คนเขาขี้เกียจอะ ก็คนมาขี้เกียจอะ ก็เลยตัดมาช่วงนี้เลยอะ เนี่ย ตัดมาตอนนี้เลย โอเค แล้วพอทำเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครอยาก ไม่ใช่ถ้าใคร คนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะ แมวน้อยสุดกวนตี ก็ เขาบอกอยากให้ผมทำแบบตัวละครจิมมี่อ่ะ ก็ทำให้แล้วเนี่ย แต่คนเขาขี้เกียจเนาะ
ในอนาคตจะดูแล
ต้องขอโทษคนนั้นด้วย ไม่ต้องขอโทษเขาเขามาขอเอง คือ ถ้าอยากเห็นว่า ทำแบบ ไข่พวกนี้ได้ยังไงอ่ะ ก็ไปดูคลิปก่อนเองสิ แล้วก็กด save กด back ส่วนคนอื่นที่ไม่ใช่คนนั้น ไม่ต้องมาพิมพ์คอมเมนต์ว่ารู้แล้วนะ เพราะคลิปนี้ทำแค่คนนั้นคนเดียว โอเค เข้าไปใน map
ความรู้สึก
โอเคเราก็จะมีจิมมี่สองคนนะ จิมมี่หนึ่ง แล้วก็จิมมี่สองที่หน้าตาเหมือนกันโคตรโคตร วันรวมญาติหรือเปล่านะเพื่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่หน้าตานายไม่เหมือนฉันอะ ของนายมันเหลี่ยมกว่า เหลี่ยมยังไงเหรอ โคตรคม โคตรเหลี่ยม ไปจด